สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคทุกคนทุกท่านนะครับนะเมื่อนี้นะครับพบกันวันที่ สิบแปดนะครับนะสิบแปด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะเมื่อนี้ยุคข้อของเสี่ยน้อยคือเก่านะครับนะพอดีนะครับนะเอ่อมีพี กาดนะครับนะวรรณรัตน์นะวรรณรัตน์พิบูลนะครับนะ เอฟ ซี อยู่เอ่อ อำเภอบานมีนะครับนะจังหวัดลพบุรีนะฝากของไว้ให้นะครับนะต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับนะฮะก็คือขอฝากของไว้ให้น้องไก่โต้งนะครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้น้องไก่โต้งก็เกิดวันที่หนึ่งนะครับนะมื้อนี้ก็ได้สิบแปดมื้อละนะครับนะพอดีเอ่อพี่กาดนะครับนะก็คือก็โทรคุยกันตลอดนะครับนะฮะก็โทรคุยกันหลายเที่ยแล้วแต่ว่ากับบ่มีโอกาสได้เอ่อ ท่านก็มีโอกาสได้เจอกันนักเที่ยนะครับนะก็ฝากของไว้ให้นะครับนะฝากของไว้ให้นะครับก็เลยนะฮะก็เลยนะฮะฝากของไว้กับพี่น้อยนะครับมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเอานะครับนะฮะนี่อยู่คอกเสียน้อยครับนะครับเมืองครับพี่น้องครับนะตัวนี้ก็คือลูกสาว คิงโพโพดำนะครับนะฮะคิงสตาร์นะครับนะคิงสตาร์นะครับเบื้องการโตครับนะเป็นงัวที่ เป็นงัวทองสองนะครับในทองนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะเบิ้งผมจะให้เบิ้งเลี่ยมโตครับนะฮะเบิ้งการโตนะฮะเป็นงัวที่มีความสวยสดงดงามมากๆนะครับนะฮะเบิ้งครับประทับหลังนี่ตรงเลยนะครับนะฮะบอแอนบอนั่นเลยนะครับนะฮะถ่ายเต็มนะครับเป็นงัวที่เอ่อลำโตยาวนะครับนะลำโตยาวนะครับ นะฮะเบิ้งครับตะนอกตั้งตรงครับนะฮะบ่ล่มเลยนะฮะสวยงามนะครับนะตะนอกตั้งตรงเลยนะครับ นะกับบ่ใหญ่บ่น้อยครับนะสำหรับงัวเอ่อ เพศเมียนะครับนะถือว่านะกำลังดีหลักประทัดหลังตรงนะครับนะฮะใบดีครับสายเลือดดีมากๆเลยนะครับนะสายเลือดดีมากๆเลย นะครับ นี่นะครับนะพี่น้อยมาพอดีนะครับพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับพี่น้อยนะครับนะก็คือนะครับนะเจ้าของทรัพย์เจริญฟาร์มเนาะ
เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์ม
อ๋อเจริญทรัพย์อาหารสัตว์นะครับนะฮะเจริญทรัพย์อาหารสัตว์นะครับก็คือนะเป็นเจ้าของนะครับนะของ เอ่อ เสี่ยน้อยวัวงามนะครับนะฮะคือหลายคนที่ติดตามช่องต้องไบโอเทคนะครับก็คือนะได้หูจักกับพี่น้อยแล้วนะครับนะมื้อนี้มานี่คือที่แรกสิบ่ได้พอกันนะครับเพราะว่าพี่น้อยไปโคราชนะครับนะผมก็
มาถึงพอดี
มัดขอดพอดีนะพี่น้อยเนาะ นะครับนะฮะพี่น้อยตัวนี้ คิงสตาร์เนาะ
คิงสตาร์
นะครับนะคิงสตาร์มีคนติดตามเยอะ
พ่อคิง
นะพี่ครับตัวนี้ประวัติเป็นไงนะพี่น้อย
พ่อคิงโพดำ
พ่อคิงโพดำ
แม่โฮโต้
แม่โฮโต้
คิงโพดำแท้โฮโต้แท้เลย
โฮโต้
แม่เป็นลูกโฮโต้
แม่เป็นลูกสาวโฮโต้เลย
อ่าพ่อคือผสมกับเอาคิงโพดำผสมไป ก็ออกมาเป็นฟาร์ม
อ๋อให้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้บีดเองเลย
ตอนนี้เกิดในฟาร์ม
เกิดในฟาร์มโอ้บีดเองครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะจักปีแล้วครับพี่น้อยครับตอนนี้
อายุจำจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะคร่าวๆครับ
อ่าแต่ แต่ผสมตัวนี้จะผสมแก่หน่อยหนึ่งประมาณสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าเดือน
ตัวนี้ประมาณสิบ
ตัวนี้สิบแปดสิบเก้าเดือนเนี่ยผสม
อ๋อแล้วก็ ผสมมาริโอทองแรกก็ออกมาเป็น
มาเป็นซุปเอ่อ
ลีเจนเดอร์เนาะ
ลีเจนเดอร์
ลีเจนเดอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผสมตัวไหน
ตัวนี้ท้องเจ้าสัน
ท้องเจ้าซันกี่เดือนแล้วครับ
หกเดือนห้าหกเดือนแหละประมาณประมาณหกเดือนขึ้นน่าจะหกเดือนแหละ
ห้าหกเดือนเนาะ โอ้ครับนะฮะงวดตัวนี้คือจุดเด่นเลยเขามีเป็นงวดที่การโตดีมากๆเลยเนาะ
ลำตัวยาว
ลำตัวยาวมาก
ลำตัวยาว
นะครับลำตัวยาวมากนะครับนะฮะ
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะนะครับนะฮะเนื้อเยอะ
กินยังไงก็อ้วนตัวนี้
นะครับนะฮะยังไงก็อ้วนนะครับนะฮะ
สายกินโพดำนี่อ้วนง่าย
ผสมเจ้าซันเนาะ
ผสมเจ้าสัน
โอ้ออกมานี่สุดยอดสายเลือดเลยครับพี่น้องครับนะฮะสุดยอดสายเลือดเลยนะครับนะฮะพี่น้อยเปิดราคาเท่าไหร่นะครับสิบเท่าไหร่นะ
ตัวนี้สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่แหละ
ประมาณนี้
อ่าตามคลิปเดิมดีกว่าเพราะว่า
ตามคลิปเดิมดีกว่าเนาะนะฮะบอกแล้วเจ๊เดี๋ยวว่าตรงกัน <laughs> นะฮะพี่น้อยตัวนี้คือบูโบส
ตัวนี้บูโบส
นะครับนะบูโบส ท้อง
บูโบสตัวนี้ท้องซุปเปอร์คา
ท้องซุปเปอร์คาร์
ห้าเดือนขึ้นแหละ
ห้าเดือนขึ้นเจ้าของก็คือมีคนจองเรียบร้อย
อ่ามีคนจองละ
พิกาด
ที่ที่วันชื่อวัน
นะฮะวันนวันนรัตน์นะฮะวันนรัตน์ที่แกชื่อเล่นพิกาด
วรรณรัตน์ อ่าประกาศ
นะครับนะนะฮะก็ได้ฝากอของเราขอนลานเนาะนะครับนะฮะไว้ให้พร้อมนะฮะต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็แม่นกแก้วเนี่ยสิไปน้ำกันบ่ครับ
เอ นกแม่นกแก้วไปด้วยกัน
นะฮะแม่นกแก้วสิไปน้ำกัน
ไปไปคู่กันกับ
ไปคู่กันกับแม่บูโบส
บูโบส
นะครับนะฮะก็ต้องครับผมนะฮะสมบัติผัดกันชมเนาะ
สองตัว
นะครับนะฮะแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับนะฮะราคานะยุนี่นะครับนะหลายคนนะครับนะที่ได้รับชมนะฮะกับ
แบ่งปันกันไปมีเยอะ
ช่องต้องไบเทคนะฮะก็บอกว่างัวยุนี่นะครับนะก็คือเป็นงัวที่สมบูรณ์นะฮะเพราะว่าเบื้องจากหลายนะฮะ เพราะว่านะครับนะหลายคนก็เห็นแต่คนเปลี่ยนทัศนคตินะครับสำหรับอินดูบราซิลเพราะว่าอาจจะเห็นว่านะครับเป็นงัวที่โค้งสร้างแต่ว่าเนื้อหนังบ่หลายสินะครับพอแต่ได้มาเบิ้งนะฮะเนี่ยครับนะพอได้มาเบิ้งฟาร์มของพี่น้อยนะฮะหลายคนก็บอกว่านะอยากเลี้ยง
ส่วนใหญ่จะสลับสาย
ยังไงครับพี่น้อย
ตัวไหนไม่มีเนื้อก็เอาเนื้อมาผสมเอา
อ๋อ
อ่านเกมเป็นอย่างนี้ตัวไหนไม่มีหูก็เอาหูมาใส่
อ๋อตัวไหนหูสั่นก็ใส่หูยาวเข้าไป
ประมาณ
นะครับนะตัวไหนนะครับหนังบางเนื้อหนังนั่นก็ใส่เนื้อหนังใส่โค้งสร้างเข้าไป
ประมาณนั้น
นะนี่ก็คือการบีดของพี่น้อยนะฮะเพราะว่าหลายคนนะครับนะก็คือนะฮะก็ชื่นชมนะครับเพราะว่ามักการบีดของพี่น้อยจังซี่นะครับนะฮะนะเบิ้งงัวแต่ละตัวตัวนี้ก็บีดเองบ่ครับพี่น้อยตัวนี้
ตัวนี้ก็ในฟาร์ม
ตัวนี้เกิดในฟาร์ม นะฮะแม่
ลูกตัวที่สามของ แม่แดงน้อยลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามของแม่แดงน้อย
ตัวที่สามตัวแรกโคโต้
ครับ
โคโต้ก็คลอดออกมาแดงแต่ไม่โบ๊ทแดงแดงเข้มแต่ไม่โบ๊ท
อ๋อ แต่แต่ไม่อยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว นะฮะอืมตัวสองก็เป็นแม่
ตัวสองขายไปแล้วเหลือตัวนี้ตัวที่สามต่อไป
อ๋อ ตัวนี้เป็นพี่สาวโบแดงหรือเป็นน้องสาวครับ
พี่สาว
ตัวนี้พี่สาวโบแดง
พี่สาวโบแดง
อืมโบแดงพี่เจ้าโตนะครับนะฮะแม่นี่ให้ลูกดีพร้อมนะครับนะสำหรับแม่บูโบสนะครับตัวนี้ทองซูเปอร์คาร์นะฮะตรวจทองอัลตร้าซาวด์เรียบร้อยนะครับนะฮะ
ตัวนี้แค่ใบหูยาว
นะครับนะฮะ
กระบาลเก่งใบหูยาวกระบาลเก่ง
ตัวนี้จะให้ลูกใบหูยาวกระบาลเก่งนะครับพี่น้องครับนะฮะให้ลูกนะฮะนะเขานะสายเป็นสายบูสองนะครับตัวนี้คือเป็นลูกสาวบูสองเลยใบใบซีดีนะครับนะ
ใบหูยาว
นะบูสองนะครับนะสายเลือดดีครับนะเป็นบูสองบวกกับหนึ่งอุบลนะครับนะฮะออกมานี่นะครับนะใบดีครับโบทชัดเจนเลยนะตามซื้อเลยครับแม่บูโบทนะครับ ใบหลายครับนะใบหลายใบดีนะครับนะท่องซุปเปอร์ค้าพร้อมนะครับนะบ่หนาพลาด
ตัวนี้ลูกเขา
นี่ครับลูกสาวเขาครับนะตัวนี้เป็นลูกสาวของแม่บูโบทนะครับนะฮะ
ตัวที่
เบิ้งเบิ้งใบครับนะฮะ
ตัวแรกตัวแรกตัวนี้ตัวแรก
ตัวนี้เป็นลูกสาวตัวแรกเลยป่ะครับ
ลูกแรก
ตัวนี้เป็นลูกสาวของแม่บูโบทนะครับนะฮะแม่บูโบทเบิ้งใบครับพี่น้องครับใบหลายครับว่าครับนะฮะตัวนี้คือบูโบทผสมกับ ใครนะครับพี่น้อย
ใช้มงคล
ชัยมงคลนะครับนะฮะ ตัวนี้คืองัวอยู่ต่ำกว่าผมนะครับอยู่ต่ำกว่าผมอยู่สูงกว่านะครับนะมันสีนะสีเบิ้งคือจังมันมันต่ำมันเตี้ยนะครับนะเดี๋ยวลงมาพื้นกัน
อยู่ในร่องนะ ขึ้นมาข้างบน
นะครับนะฮะเดี๋ยวเอาขึ้นไปพี่น้อย กระบาลดีนะครับนะเบิ้งครับกระบาลนี่รับเลยนะครับนะกระบาลสวย นะครับนะกระบาลนี่รับไปกับนั่นเลยนะสวยงามก้านโตดีครับ แม่นี่นะครับซื้อว่าก้านยาวซื้อว่าก้านยาวย้อนอย่างปกติเบิ้งก้านโตครับพี่น้อยนะให้ดูก้านตัวนิดนึง นะครับนะดึงไปขนาดนิดนึงครับนะฮะเบื้องก้านโตเขานะครับซื้อเพราะว่าเขาเป็นงัวที่ก้านโตค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับนะให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งหลักกะกำลังผสมไม่อยู่นะครับนะพี่น้อยผสมใครครับทองเนี่ย
ตอนนี้ดวงตะวัน
โอ้ใส่ดวงตะวันพร้อมครับพี่น้องครับนะ
ผ่านรอบไปแล้วน่าจะติด
อ๋อครับนะนะผสมดวงตะวันห้าล้านนะครับของจิกโกฟาร์มนะพอพันธุ์ที่มีความสวยสดงดงามครบเครื่อง ในชั่วโมงนี้นะครับต้องดวงตะวันนะครับนะของจิกโกฟาร์มปักช่องนะครับนะนะผู้ใดนะผสมก่อนรวยก่อนครับนะสำหรับนะดวงตะวันนะจิกโกฟาร์มปักช่องนะครับนะฮะ
ตอนนี้ใบหูยาว
น้ำเชื่อนะครับผู้ใดสนใจน้ำเชื่อนะติดต่อนะครับนะจิกโกฟาร์มปักช่องได้เลยนะครับนะฮะ เป็นไงพี่น้องครับนะฮะ ยูนี่กระท่องไปแล้วตัวหนึ่งนะครับนะสำหรับดวงตะวันนะครับนะแม่ขุน คลังนะครับนะฮะ พี่น้อยเอาให้เขาเดินนิดนึง นะฮะเบิ้งใบครับใบหลายนะครับนะฮะใบหลายนะครับนะสำหรับ แม่การเย้านะครับนะฮะก้านโตดีครับนะเขาเป็นงัวที่ลำโตยาวนะครับนะฮะเป็นงัวนะครับพึ่งคลอดลูกในตัวหนึ่งนะฮะพึ่งผสมกับดวงตะวันกับล้อพานรอบนะครับแม่เขาตัวนี้เลยนะครับนะฮะ แม่เขาตัวนี้เลยนะครับนะฮะ พี่น้อยถ้าเกิดว่าท้องนี้จะได้ไปอยู่ด้วยกันกับแม่ใช่ไหมนี่
อ่า
ครับ
ที่วันเขา จองแล้วเขาว่าจะ ติดท้องแล้วจะไป
อ๋อครับถ้าท่องครับคันคันท่องนะครับนะสิไปน้ำกันนะครับนะสิไปน้ำกันเลยสีง่ายไปอยู่
ไปด้วยกัน กับแม่
อำเภอบ้านมีเนาะ
มันมีลพบุรี
นะบ้านมีลพบุรีนะครับก็คือแม่ก้านยาวนะครับนะฮะลูกสาวชัยมงคลนะครับเป็นชัยมงคลนะครับบวกบูสองนะครับบวกบูสองบวกกับหนึ่งอุบลบวกเบกเลสนะครับสายเลือดดีครับนะฮะสายเลือดดีมากๆคือสามารถที่สิไล่สายได้เลยนะฮะพันธุกรรมดีมากๆนะครับนะงัวอยู่นี่การโตเลี่ยมโตดีครับนะครับนะฮะเพราะว่าการบีดของพี่น้อยนะครับก็คือนะฮะพี่น้อยเป็นคนที่บีดงัวออกมาดี
บอกบูโบ
นะครับนะให้มีความครบเครื่องทั้งเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็นะฮะใบหูที่สวยงามนะครับนะฮะแม่บูโบสครับ ท้องเท่าไหร่พี่น้อยบูโบสนี่
ท้อง
ยืนอยู่ในท้องนี่
ท้องที่สาม
ท้องที่สามครับนะที่ที่ท้องซุปเปอร์คาร์อยู่นะครับนะท้องที่สาม นะครับมื้อนี้นะครับนะก็ผมมาดูนะครับ ฟาร์มพี่น้อยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่การทำงาน นะครับนะหลายคนนะครับนะก็สิเห็นว่านะผม ลงคลิปของว่าพี่น้อยดูนะฮะมื้อนี้ก็มาเข้ามาให้เก้าครับนะฮะมื้อนี้ก็มีธุระเข้ามาก็ถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องยามข้าวแรงครับนะฮะสำหรับผู้ที่นะฮะมักงัวงามนะครับนะฮะก็คือนะครับนะฮะก็คือเบิ่งกันให้นะฮะในนี่ก็สิมีนะครับนะฮะการบีดนะครับ นะฮะเบิ่งความงามของสายพันธุ์อินดูบราซิลนะครับนะฮะ นี่นะครับนะสวยงามนะครับนะฮะ
แบบหูยาว
ใบยาวนะครับนะใบยาวลำตัวดีอันนี้คือแม่ ก้านยาวนะครับตัวนี้คือก้านยาวนี่พี่น้อยครับมาดูตัวต่อไปหน่อยครับ
ก้านยาว ตัวนี้
ตัวนี้ ปอ โต ง่ายเลยครับพี่น้องครับนะครับนะฮะเบิ้งครับสูงเทอเลอร์เลยครับนะฮะเบิ้งการโตครับนะฮะเบิ้งเรียมโตครับประทัดสังเกตนะครับงัวพี่น้อยนะครับนะประทัดหลังเขาสีตรงเลยนะครับสีประทัดหลังสีตรงนะฮะแล้วก็ เลี่ยมโตสีดีนะครับนะเหตุให้มีความจุของกล้ามเนื้อค่อนข้างที่สีหลายนะฮะสำหรับงัวพี่น้อยนะครับนะฮะ นะเบิ้งครับตะละโตนะหลังนี่จะเป็นแค่หลังเป็นกระดานเลยนะครับนะฮะ นะเบิ้งครับนะฮะ สวยงามนะครับ
มามา
นะอยากเล่นอยากเล่นครับพี่น้อย พอสิเล่นดีนี่ครับนะฮะสำหรับพี่น้อยตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้สมหมาย
ชื่อว่าสมหมายนะครับเนาะนะครับน้องสมหมายนะครับนะฮะเป็นลูกใครครับพี่น้อยตัวนี้
ตัวนี้ พ่อพ่อแดงกสิน
อ๋อเป็นลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์เลย
สายแม่คิงคอบล่า
ชิงโพดำบวกครอบบ้า
บอกคอบล่าสายเก่า
อ๋อครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะ เบิ้งผมอยากให้เบิ้งตัวนี้ครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับความ เอ่องดงามของสายพันธุ์นะครับนะฮะความงดงามของสายพันธุ์นะครับ เบื้องการโตครับพี่น้องครับนะเบื้องการโต นะครับนะตัวนี้กระบาลดีนะพี่น้อย
อันนี้กระบาลดี
กระบาลดีนะฮะให้ลูกตัวแรกนะครับนะกับเอ่อ มาริโอนะครับนะคือใบเตยนะครับนะใบเตยเป็นงัวที่ใบหลายมากๆเลยนะครับนะฮะถือว่าเป็นงัวที่ ใบหลาย คักเลยแหละนะครับสำหรับคนที่ติดตามตัวนี้คือเป็นแม่ของใบเตยเลยนะครับนะให้ลูกค่อนข้างที่ใช้ลูกค่อนข้างที่สีใบอลังการ นะครับเพราะว่าใส่ใส่มาริโอนะครับนะให้ลูกนี่ใบอลังการเลยนะครับนะตอนนี้ผมรู้สึกว่านะการยาวนี่สิกวนผมนะครับเพราะว่าตัวนี้สมัครเล่นนะครับนะฮะตัวนี้สิมัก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 เล่นนะครับนะฮะ นี่นะครับนะฮะเบื้องหลังครับเบื้องแค่หลังครับนะฮะเป็นกระดานเลยพี่น้องครับนะ เบื้องแค่หลังนี่นะเป็นกระดานเลย นะครับ เป็นวัวลูก ลูกเอ่อเพิ่งได้ลูกตัวหนึ่งนะครับตัวสองกำลังอยู่ในท้องนี่แหละนะครับนะฮะ พี่น้อยตัวนี้ตอนนี้ผสมใครอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผสม เจ้ารัก
อ๋อผสมเจ้ารักครับพี่น้องครับนะฮะ ผสมเจ้ารักมันก็สุดยอดแล้วเนาะลูกออกมา
แปดเดือน
เท่าไหร่แล้วครับกี่เดือนแล้วครับ
น่าจะ แปดเดือน
แปดเดือนแล้วอู้ไก่ออกตอนนี้ครับพี่น้องครับนะฮะ ไก่ออกแล้วครับพี่น้อยอย่างนี้นะเปิดราคาไหมครับถ้าท้องอย่างนี้แล้ว
มันท้องแก่มาก
ท้องแก่มากก็ไม่เป็นไรเผื่อมีคนสนใจ
คนย้ายคนย้ายอันตราย
เท่าไหร่นะฮะ
คนคนย้ายอาจจะอันตราย
แล้วครับนะฮะ
แต่ก็
เข้ามาดู
อามาดูได้เผื่อเผื่อว่าเผื่อชอบก็ไม่เป็นไรก็
มาดูได้เผื่อชอบ ก็มาคุยกัน
ว่ากันไป
นะก็ว่ากันไป นะครับนะฮะ พี่น้องครับนะสมหมายนะครับอันนี้คือการเงา อ่าพี่น้อยครับมามานี้ เบิ้งครับพี่น้องครับนะการเงานะครับนี่นี่พี่น้อยดูมุมนี้นี่นะครับนะ เบิ้งการโตนะครับถ้าท้องนะครับนะฮะได้ไปอยู่นะครับบ้านมีโรบุรีกับพีกาดแน่นอน นะครับนะเดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงนะครับนะตัวทองได้เลยนะครับนะสำหรับ การเงานะครับที่ว่าซื้อการเงาเนี่ยครับเบื้องการโตเขานะครับการโตเลี่ยมโตสวยสวยงามมากๆนะครับนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นกแก้วนะพี่น้อย นะครับนะเดี๋ยวพาเบิ้งหัวงามพี่น้อยแบบ เต็มที่ครับมื่อนี้นะครับนะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ๆนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนนะครับเขามาติดตามเพิ่มเรื่อยๆนะสำหรับ ต้องขอบคุณนะครับนะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะที่ให้ความสนใจ มื้อนี้นะครับนะก็ครบสิบล้านวิวนะครับก็คือ รวมกันทุกคลิปนะครับนะตรงนี้ก็คือ ได้ยอดวิวตอนนี้นะครับแต่ทั้งหมดกับสิบล้านวิวแล้วนะสำหรับช่องของต้องไบโอเทคนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับทุกท่านนะครับนะที่เขามาติดตามกันนะครับนะคือมาหอดมือนี้บ่ได้ถ้าเกิดว่าบ่มีนะฮะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะคอยสนับสนุนนะครับนะแค่เบิ้งนะครับนะแค่กดเข้ามาเบิ้งนะครับกดไลค์นะครับถือว่านะฮะคือให้การสนับสนุนละนะครับต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับนะฮะพี่น้อยตัวนี้ชื่อนกแก้วเนาะ
นกแก้ว
เป็นลูกใครครับพี่น้อยตัวนี้
ชัยมงคล
ชัยมงคล
อ่าชัยมงคลพ่อพ่อชัยมงคลแม่เจ้าเพชรโฟโต้
แม่ เจ้าเพชรโฮโต้
เจ้าเพชรบอกโฟโต้
นะเบิ้งครับพี่น้องครับนะตัวนี้ก็คือจะไปอยู่ที่บ้านหมี่ลพบุรีเนาะ
มันมีลพบุรีตอนนี้
นะฮะ ก็คือตัวนี้พี
จอง่แล้วมาจำแล้ว
พิกาดนะครับนะวรรณรัตน์นะครับได้จองเรียบร้อยแล้วมัดจำแล้วนะครับก็คือรอให้นะครับนะให้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับนะมีการอนุญาตให้เคลื่อนย้ายสัตว์จังคอยง่ายไป นะครับนะฮะเบิ้งครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้ก็คือนกแก้วนะครับนะเบิ้งการโตเบิ้งเลี่ยมโตครับนะฮะถือว่าเป็นงัวที่โค้งสร้างดีมากๆเลยนะครับโค้งสร้างดีนะฮะก้านโตดีครับเลี่ยมโตสวยนะครับนะเลี่ยมโตงามมากๆเลยนะที่สำคัญนะฮะเบื้องดั้งเขาครับนะฮะเป็นงัวที่ดั้งสวยครับนะฮะคือคำว่านกแก้วนี่นาสิมาจาก มาจากหนาเขาเนาะ
ดั้ง ดั้งกง
นะดั้งเขาโกงนะฮะดั้งคมนะฮะดั้ง
เหมือน เหมือนลูกแก้ว
ดั้งโกงพี่น้องครับนะฮะ
เป็นมาตั้งแต่เล็กเลย
ครับนะฮะตัวนี้นะครับนะต้องบอกว่าแบบสันดั้งสั่งมาเกิดนะครับเขาเป็นงัวที่ดั้งคมแล้วก็สันดั้ง
ด้านคงลงตัวกับจมูกด้วย
ครับนะฮะคือหลับกันพอดี นะครับนะเพราะว่ากระบาลบนก็สวยนะครับนะกระบาลบนสวย แล้วก็เอ่อดั้งกระบางบ่หนานะครับนะฮะดั้งเขาสิบางบ่หนาแล้วก็ทางเขาสวยนะสุดยอดของหัวกระบาลและทางเขานะครับโบชัดเจนครับนะฮะเป็นงัวโบชัดเจนนะฮะไงครับหนาไงเดี๋ยวให้เบิ้งมุมนี่นะครับนะให้เบิ้งมุมนี่ นะครับนะเบิ้งมุมนี่ นี่นะครับนะฮะ นะฮะสวยงามนะครับนะแม่นกแก้ว ตัวนี้ท้อง บูสยามใช่ไหมครับ
ตัวนี้ทองบุสยาม
ท้องบูสยามนะฮะก็หลายเดือนละนะครับนะหลาย
สี่เดือนขึ้นแหละสี่เดือนขึ้น
นะฮะ สี่เดือนก็ขึ้นแล้ว นะ ตกใจครับตัวนี้มันมักเล่นนะนี่นะครับนะเขามาด้านหลังนี่นะครับ อันนี้นะครับสี่เดือนขึ้นละนะครับ นี่นะครับนะฮะเบิ้งให้เบิ้งครับเรียมโตนะงัวอยู่นี่นะครับนะคือถือว่าเป็นอินดูบราซิลที่มีความครบเครื่องถึง นะครับมีทั้งครบเครื่องถึงหัวหูกระบาลแล้วก็ การโตครับนี่พี่น้องครับนะฮะ นี่นี่นี่นะครับนะฮะผมให้เบิ้งตัวนี้ครับนะฮะเบิ้งการโตนี่เบิ้งเนื้อหนังนะครับนะฮะตัวนี้มีคนสนใจอยู่นะครับนะมือเศร้าก็โทรมาคุยกันอยู่ ฝ่ามาเบิ้งเด้อนะครับนะฮะเดี๋ยวนะครับช้าอดดิ <laughs> นะครับพอดีนะฮะมี เอฟ ซี อยู่โคราชนี่แหละนะครับนะฮะก็สนใจนะครับนะฮะเพราะว่ากำลังหาแม่พันธุ์ที่ สวยๆนะครับนะแม่พันธุ์ที่ อ๋อใหญ่ๆหนาๆสูงๆนะครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะจุดเด่นคือเป็นงัวที่การโตดีเลยมือเศร้าก็ได้คุยกันอยู่นะครับนะเดี๋ยวเพิ่นมาสิมาเบิ้งมาเบิ้งเองก็โทรมาหาพี่น้อยแล้วล่ะนะครับนะก็ให้โทรมาคุยกันละนะครับนะเดี๋ยวเพิ่นมาสิมาเบิ้งเอง นะครับนะฮะสำหรับแม่นี่นะครับนะฮะแต่ว่าเฝ้ามานะครับช้าอดนะครับนะครับ ผู้ใดพร้อมได้ก่อนนะครับ <laughs> อยู่นี่ผู้ใดได้พร้อมได้ก่อนนะครับการโตดีขนาดครับยาวครับนะความจุของกล้ามเนื้อหลาย นะครับนะไงหนาสูงเติ้นเทินครับนะครับนะสูงเติ้นเทินนะครับ นะสวยงาม พี่น้อยมีคน ถามมาเยอะมากเลยคำถามก็เดิมๆนั่นแหละเพราะว่าบางทีเราสิมีสมาชิกเขาไม่ไม่นะครับนะมาเบิ้งนะครับคอมเมนต์นะครับถามสูตรการเลี้ยงของเสี่ยน้อยให้หน่อย
ก็
<laughs> นี่นะครับคำถามยอดฮิตเลยเพราะว่าเป็นอย่างครับผม
ก็ คือไว้ไม่กินอิ่ม
ครับ
ถ้าช่วงไม่มีหญ้าหน้าแล้งก็เสริมด้วยอาหารข้น
ครับ
ก็ไม่เยอะ แล้วก็ข้าวโพดหมัก
ครับ
เพราะว่าหน้าแล้งไม่ค่อยมีหญ้า
ไม่ค่อยมีหญ้า
ก็ใช้อาหาร
ครับ อืมครับนะฮะ
อาหารเสริม ไม่ไม่ใช่กินประจำเป็นเป็นเสริม
ครับ หลักๆก็คือหญ้ากับฟาง
หญ้าหมักเพราะว่าที่บ้านอ่าเป็นหญ้าหมักข้าวโพดหมัก
หญ้าหมัก อืมข้าวโพดหมัก
อะไรก็ได้
ครับนะอาหารคนก็คือบ่ได้ให้หลายให้หยัง
ก็ไม่ได้เยอะ
มันว่า
ถ้ากินเยอะไม่ได้เราเดินไม่ได้
ก็ เดินไม่ได้
อ้วนจัด
อ้วนจัดโอ้ครับคนกับบางคนก็บอกว่าอินดูบราซิลมันมีแต่หัวแต่หูสินะ หลังจากที่เบิ่งฟาร์มของพี่น้อยนะครับนะแนวความคิดของหลายๆคนนะครับนะก็คือเปลี่ยนไปนะครับก็คือให้ได้เห็นว่าอินดูบราซิลนะครับนั่นก็คือ
เลี้ยงง่ายไม่ยาก
ครับนะก็คือ บางคนบอกว่าอยู่บ้านเพิ่นเลี้ยงมีแต่จอยลงจอยลงสินะหลายคนนะครับนะฮะถามมาแล้วก็ถึง inbox ถึงถามว่าเพิ่นเลี้ยงยังไงเพราะว่าอยู่นี่นะครับเอ่อคือของเพิ่นนั่นละนะครับนะฮะ จอยลงจอยลงสิครับเลี้ยงมีแต่มีบางทีแต่คือเห็นเอ่อมันบ่เต็มตานะนะฮะมีเห็นโค้งกระดูกสินะครับแต่เพิ่นก็บอกว่าเลี้ยงจังไดอยู่นี่ของพี่น้อยคือจังหนาตึกแทงสินะครับนะฮะโค้งสร้างปันบามันอรดนะครับนะฮะก็ถามไปแล้วครับนะฮะสำหรับคำถามนะครับนะฮะ เป็นครับพี่น้องครับนะฮะโอ้นะหนาตึกนะครับนะฮะ ตัวนี้นะจะไปอยู่ดีกินดีนะครับพี่กาดนะฮะวรรณรัตน์นะครับนะฮะอยู่อำเภอบ้านมีลพบุรีนะครับนะนี่เลยนะสามโตนะครับนะฮะน้ำกันเลย นะครับนะแม่บูโบดนะครับแล้วก็พร้อมลูกสาวแม่การยาวนะครับนะฮะ นะฮะแม่การยาว นะสวยงามนะครับนะฮะนี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนะฮะหนาตึกเลยนะฮะเบิ้งครับนะใหญ่หนาขนาดไหนตัวนี้เป็นลูกไผ่ครับพี่น้อยครับตัวนี้
ตัวนี้คิงโพดำ
ตัวนี้เป็นลูกของ
คิงโพดำ
คิงโพดำ
อ่าพ่อคิงโพดำแม่แบล็คอีเกิล
แบ็กอีเกิล
แบล็คอีเกิลของแอดคาราบาว
บีดเองครับตัวนี้
ดีเอง
นี่งัวเกิดอยู่คอกคือกันครับพี่น้องครับนะเบิ้งครับงัวเกิดอยู่คอกครับ
เพราะว่าน้ำเชื้อเก่าๆที่บ้านมันมีเยอะ
อ๋อน้ำเชื้อเก่า
แบล็คอีเกิลก็ยังมีอยู่
เบเกิลก็มีอยู่ตัวไหนบ้างครับพี่น้อยที่มีอยู่ตอนนี้
มีพายจำปาแบล็คอีเกิลหนึ่งอุบล
หนึ่งกุบลเหลือเยอะไหมครับ
หนึ่งอุบลนี่เหลือเยอะ
หนึ่ง
ก็มีคนมาขอแบ่งแล้วตั้งแต่ลงคลิปไปเขาก็มาถามดูมีไหมก็ขอแบ่ง
อ๋อ นะครับนะหนึ่งอุบลเลย โดสเท่าไหร่ครับตอนนี้
แบ็คเลสแบ็คเลส
หนึ่งอุบลโดสเท่าไหร่
ก็ไม่ไม่ไม่เป็นราคาก็แบ่งกันแบ่งปันกัน
ก็แบ่งปันกันไป
ของรักของเดิมของซื้อตั้งนานแหละ
นะครับนะฮะ ครับนะฮะก็คือแบ่งปันกันไปนะยุนี่ก็มีสาย น้ำเชื่อเก่านะครับนะฮะก็คือต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับนะพี่น้อยนะครับนะฮะก็คือเก็บน้ำเชื่อเก่าเอาไว้ทบีดบ่ได้มาเจตนาว่าสิมาขาย นะครับนะฮะก็คือหาใหม่ซื้อๆนะครับนะฮะก็คือผู้ใดเขามาเยี่ยมมาชมนะครับนะก็คือนะครับต้องคอยเขามาคุยกันเอานะครับ อืมเชิญครับพี่น้อยครับ โอ้นะครับนะสวยงามนะบรรยากาศนะด้านหลังนะครับนะเป็นภูเขานะครับนะฮะ นะสวยงามนะครับนะสวยงามนะครับ เล็มหญ้าดีขนาดหนาดครับพี่น้องครับนะ พุ่นครับนะฮะไปฮอดพุ่นนะครับโอ้พี่น้อยฝั่งนู้นมีสาวน้อยด้วยนะครับนะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งสาวๆพี่น้องครับนะหลังจากเบิ้งชุดนี้เป็นแม่งัวแล้วครับนะเดี๋ยวเขาพาไปเบิ้งสาวๆกัน นะครับมื่อนี้พาเบิ้งยังจุใจนะครับ คุณครับนะสาวๆนะครับ บรรยากาศดีครับนะย้ำข้าเลี้ยงความครับพี่น้องครับ นะอยู่นี่มีสองมีสองทางนะครับนะฮะแล้วก็ปูนครับนะอยู่ไกลๆเหมือนครับนะฮะอยู่หลังฟังปุ่นก็มีนะครับนะอีกหลายโตเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนะฮะกำลังมานะครับนะฮะ พี่น้อยไปตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอเอาไปเป็นรูปหน้าปก เอามาแล้วมาแล้ว พี่น้อยยกนิ้วนิดนึง เดี๋ยวครับเอ็นหลายๆตัว อ้าวโอเค ตัวนี้แหละ เดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็เลยไปไกลก็มูแท้ อ่ะพี่น้อย โอเคสวยงาม เดี๋ยว หามุมที่สวยครับ อ่ะพี่น้อยครับมาขออีกนิดนึง ตัวไหนยังไม่ได้เข้าฟิล์ม อ่ะพี่น้อยครับมาอีกขอนิดนึงครับ ตัวนี้ยังยังก้มหยาเถอะ มาหันยกหน้ามาโอเค อ่ะพี่น้อยขอนิดนึงเผื่อได้ไปแคปดู อ่าโอเคครับขอบคุณมาก พี่น้อยตัวนี้เป็นลูกของ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับไม่ยังไม่มีชื่อใช่ไหม
ตัวนี้
เดี๋ยว ตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่ตั้งชื่อ
ยังไม่มีชื่อนะครับ
แต่
ตัวนี้นะครับนะ
ลงชื่อเอาไว้ชื่อพุ่มพวงลงชื่อใน ในใบผสม
ครับ
เป็นพุ่มพวง
อ่าก็ตามนั้นนะครับนะซื้อพุ่มพวงนะครับพุ่มพวงนี่เป็นลูกเอ่อพ่อนี่เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์นะครับนะ
สายแดงกระสินเป็นหลานแดงกระสินอีกทีเป็น
นะครับนะตัวนี้คือเป็นหลานของแดงกาฬสินธุ์แม่เป็นลูกสาวโฮโตเนาะพ
โฟี่โต้
น้อย นะแม่เป็นลูกสาวโฮโตนะครับเป็นงัวสาวนะครับนะฮะที่ใบดีนะครับนะโบทชัดเจนนะครับนะแล้วก็เป็นงัวที่ กระบาลสวยทางเขาดีสายเลือดดีแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะฮะ ท้องเรียบร้อยแล้ว ท้องใครนะครับพี่น้อย
ตอนนี้ท้องขุนราม
กี่เดือนแล้วครับตอนนี้คร่าว
สามสี่เดือนประมาณสามสี่เดือน
ๆสามสี่เดือนละนะครับนะสามสี่เดือนละนะเบื้องการโตครับนะเบื้องการโต เป็นงัวที่เลี่ยมโตสวยงามเลย นะครับนะการโตดี เลี่ยมโตดีนะสวยงาม
วัวอายุยังน้อยอยู่มันยังเด็กอยู่
นะยังน้อยครับพี่น้องครับนะคือ ผสมเร็วนะพี่น้อยเนาะ
ผสมเร็ว
เขาเพราะว่าเขา
ผสมสิบห้าเดือน กว่า
หนึ่งมีคนถามพี่น้อยนะครับ ว่ามวยดูบราซิลนะครับนะ ก็คือเป็นสัตว์ครั้งแรกหรือว่าฮีทเนี่ยนะครับพร้อมผสมนี่อายุของพี่เอาของฟาร์มพี่น้อยแหละบ่บ่ต้องเอาของฟาร์มมื่น
สิบสี่เดือน
ประมาณ
อ่ามันมีสิบสี่เดือนมีสิบห้าสิบหกแล้วแต่พันธุกรรมพ่อแม่มัน
ครับ
แต่ลูกแม่แดงน้อยคือสิบสี่เดือนนี่เป็น
อืม
ชุดเดียว
สายแม่แดงน้อยคือสิบสี่เดือนเลย
น่าจะตัดไว แล้วคลอดมาก็ผสมติดง่ายด้วย
อ๋อ ครับนะฮะ นี่พี่น้อยมีคนตัวเนี้ยนะครับนะฮะมีคนสนใจหลายแล้วเนี่ย <laughs> นะครับนะอันนี้คือนะครับนะแม่พุ่มตัวนี้คือพุ่มพวงนะสาวน้อยพุ่มพวงนะครับนะเป็นลูกของ
พุ่มพวง
เอ่อเป็นหลานแดงกาฬสินธุ์นะครับผสมขุนล้ำนะครับนะผสมขุนล้ำ นะครับนะสวยงามนะครับนะ
ใบกว้างเหมือนหัวโต้
นะฮะ ลูกทรงหูดีครับพี่น้องครับนะฮะ
ใบหูกว้าง
นะ นะกว้างแล้วก็ยิกยักลูกเล่นดีนะก้อยเกี้ยวสวยกันสองข้าง
กว้างเหมือนโฟโต้
นี่ตัวนึงครับพี่น้องครับนะตัวนี้ครับตัวนี้เป็นลูกของฟีนิกซ์ใช่ไหมครับ
ฟินิก แม่หนึ่งนคร
ครับแม่หนึ่งนครนะฮะสายหนึ่งอุบลเนาะ
หนึ่งนคร
นะเดี๋ยวเห็นเบิ้งครับ
หนึ่งนครเป็นกล้าโบส
เป็นงวด เป็นงวดที่เลี่ยมโตดีสวยงามเลยกว้างครับนะเป็นงวดที่เลี่ยมเลี่ยมโตดีถ่ายดีนะครับนะถ่ายดีเลย นะครับนะกระบาลนี่ครับพี่น้องครับอยากให้เบิ้งกระบาลครับนะฮะ กระบาลสวยทางเขาดีนะครับนะฮะ โบทชัดเจนนะครับนะ ผสมมาริโอรอบแรกไม่ผ่านใช่ไหมพี่น้อยตอนนี้
ไม่ผ่านตอนนี้ผสมดวงตะวันไปแล้ว
ไม่ผ่าน อ๋อนี่ผสมดวงตะวันไปแล้วพี่น้องครับเพราะว่ารอบแรกใส่นั่นบ่ผ่านไปนะใส่มาริโอบ่ผ่านนะก็เลยใส่ดวงตะวัน นี่ อ่านะต้องให้พี่น้อย
เ
มาเบิ่งน้ำเพราะว่า พี่น้อยเรา เลี้ยงอยู่ทุกมื้อนะครับนะมันสิคุณกินนะผมนี่สิผิดกินจังน้อยนะครับแต่งัวนี่ก็นานแล้วครับนะเพราะว่างัวก็บ่ให้นะครับนะแต่ว่าอยากเล่นนะครับนะอยากเล่น นะครับนะพี่น้อยตัวนี้ลูกใครนะครับตัวนี้
ตัวนี้พ่อพ่อเดียวกับตัวนี้
อ๋อพอในการเป็นลูก
แม่แม่สายบอย
แดงกาฬสินธุ์ อ๋อครับนะฮะพอเป็นลูกชายเป็นลูกซ้ายของแดงกาฬสินธุ์นะแม่สาย
อ่าเป็นหลานแดงกศิลปิน
บอยอุบล นะครับนะแม่สายบอยอุบลนะฮะ เบิ้งครับนะ